สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ได้ค้นพบเหรียญชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่สิบ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีความแปลกเหรียญสี่เหรียญนี้เป็นเหรียญปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของรัชกาลที่สิบ ซึ่งทางช่องสมาคม ชาแนล ได้ค้นพบ ความแปลกในเหรียญชนิดสองเหรียญที่เป็นเหรียญของรัชกาลที่สิบก็เลยนำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้พบได้เจอกัน ส่วนสองเหรียญก็จะเป็นเหรียญปกตินะครับ เหรียญแรกก็จะเป็นเหรียญปกติ เหรียญที่สี่ก็จะเป็นเหรียญปกติในความนิยมของนักสะสม แต่สิ่งที่ช่องสมาคม ชาแนล ค้นพบ ซึ่งในความแปลกของเหรียญสองเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญปกติ ไม่มีความผิดพลาด ไม่มีความแปลกแต่อย่างใดนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่นักสะสมนิยมนะครับ แต่ความแปลกที่ทางช่องสมาคมค้นพบ ก็สองเหรียญนี้เดี๋ยวจะมาให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับ ก่อนจะไปพบกับข้อมูลเหรียญนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทางช่องก็จะมีกำลังใจทำคลิปเหรียญแปลก ให้เพื่อนๆได้รับชมตลอดไป ครับก็มาเข้าสู่เหรียญปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของรัชกาลที่สิบนะครับ เหรียญแปลกนะครับ ก็จะอยู่ในลำดับที่สองและที่สาม ลำดับที่หนึ่งนะครับ ก็คือเหรียญนี้ของรัชกาลที่สิบ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาชมด้านหน้าก่อน ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตนะครับท่านอาจารย์ครูบาอาจารย์ทุกท่านและก็เพื่อน เอฟ ซี ทุกคน ทางช่องสมาคม ชาแนล ก็จะขออนุญาตไม่ เล่าถึงประวัติ และก็ขออนุญาตไม่ได้ แจ้ง ในส่วนที่จำนวนการผลิต นะครับ จะมาอธิบายในความแปลกอย่างเดียว นะครับ ก็คือ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะดูเป็นตัวหนังสือ นะครับ ตัวหนังสือก็จะปกติขอบเหรียญนะครับก็จะปกติ พระบรมรูป ก็จะปกติ นะครับตัวหนังสือปกติ นะครับ ขอบด้านข้างขอบฟันเฟือง นะครับก็ปกติ นะครับ ด้านหลังนะครับของเหรียญแบบปกตินี้ นะครับ ด้านหลังก็จะปกติ นะครับตัวหนังสือ พระบรมพระบรมรูปพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ปกติทุกอย่าง นะครับนี่คือเหรียญปกติ ของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับของรัชกาลที่สิบ นะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญพระเศียรกลับ นะครับ จะเป็นเหรียญพระเศียรกลับ นะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญที่สอง นะครับเหรียญที่สองนี่จะมีความแปลก อย่างไรนะครับมาชมด้านหน้า ด้านหน้าก็จะปกติ นะครับ ตัวหนังสือ นะครับ ความแปลก ก็จะอยู่ด้าน ตรงนี้นะครับ มีเนื้อเกิน นะครับตรงนี้มีเนื้อเกิน นะครับเนี่ยนะครับเนื้อเกินจุดเล็กๆสองจุด นะครับ นี่คือเหรียญที่สอง เหรียญแปลก นะครับมีเนื้อเกิน สองจุด เล็กๆนะครับ นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีอีกจุดหนึ่งความแปลก นะครับด้านหลังก็จะมีเนื้อเกินเช่นกัน นะครับ สังเกตนะครับเพื่อนๆ เนี่ย เนื้อเกินด้านหลังอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นก้อนเบิ่มเทิมชัดเจน นะครับ ในขณะที่เหรียญ ปกติเมื่อกี้ ไม่มี นะครับเปรียบเทียบให้ดูก็ได้ นะครับ เนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มี นะครับเหรียญปกติไม่มี ตรงนี้ก็จะไม่มีเนื้อเกินเช่นกัน นะครับเหรียญปกติ นะครับ ในขณะที่เหรียญ เหรียญที่สองนะครับ จะมีเนื้อเกิน นะครับ จะมีเนื้อเกิน ซูมใกล้ๆนะครับ เนี่ยเนื้อเกิน ด้านหลัง นะครับ พี่น้อง ต้องสังเกตนะครับนี่ก็เนื้อเกิน นะครับสองจุด เล็กๆนะครับ นี่คือเหรียญที่สองนะครับต่อมาจะเหรียญที่สามนะครับ ชมด้านหน้าก่อน เหรียญที่สามด้านหน้าก็ปกติ นะครับ ด้านหน้าก็ปกติ ด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้เป็นร่อง จะถือว่าเป็นเหรียญชำรุด นะครับ หรือจะเป็นเหรียญที่ปั๊มผิดพลาด สักอย่างประมาณนี้ แต่ จุดที่เป็นเป็นความแปลกนะครับ ตรงเลข ตรงเลขสี่และเลขหก นะครับ ปั๊มไม่ติด นะครับ คำว่าพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เลขห้าปั๊มไม่ติด ตรงหัวขอด และเลขหก ก็ ตรงหาง นะครับ ก็เลยกลายเป็นพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะครับ ดูชัดเจนนะครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นี่ก็คือเหรียญแปลกอีกชนิดหนึ่ง ปั๊มไม่ติดหรือว่าปั๊มผิดพลาดก็แล้วแต่ นะครับของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชนิดหนึ่งบาท ของรัชกาลที่สิบนะครับ เนี่ยสองพันสี่ร้อย หกสิบสามก็เลขห้าแหละครับแต่มันปั๊มไม่ติด นะครับก็เลย เป็นเหรียญที่ทางช่องสมาคม ต้องเอามานำเสนอให้ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ได้รับข้อมูลกันนะครับ ในส่วนของเหรียญที่สี่เหรียญสุดท้าย เหรียญนี้ก็ ปกติ ด้านหน้า นะครับด้านหน้าปกติ ไม่มีความแปลกตรงเนื้อเกินก็ไม่มี นะครับด้านหลัง นะครับตรงนี้ก็ไม่มีเนื้อเกิน นะครับ เหรียญนี้ปกติในหมู่นักสะสมเขานิยมเรียกกันและเขานิยมเล่นหากันก็คือเหรียญพระเศียรตรง นะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ พระเศียรตรง นะครับ พระเศียรตรงของปีหกสามของรัชกาลที่สิบนะครับ ครับก็ ยาวพอสมควรนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับมีข้อมูล เหรียญปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบสามของรัชกาลที่สิบ นะครับทั้งสี่เหรียญมาให้ข้อมูลกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญปกติ นะครับแล้วก็เหรียญ เนื้อเกิน เหรียญปั๊มไม่ติด นะครับ แล้วก็เหรียญพระเศียรตรง นะครับนำข้อมูลเหรียญของรัชกาลที่สิบมาให้เพื่อนๆได้รับ ชมกันในสำหรับคลิปนี้นะครับก็ หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะ ได้รับประโยชน์จากช่องสมาคมชาแนล เกี่ยวกับเหรียญแปลกนะครับ ได้ความรู้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ